สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 10 ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เดี๋ยวไทยจะมาเล่าประสบการณ์สดๆร้อนๆ ไฟรั่วกาวที่บ้านของตัวเองให้ฟังนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงนี้นะคะตั้งแต่ริมหน้าต่างนะคะเพื่อนๆ มาจนถึงหน้าประตู แล้วก็มาจนถึงริมขวามือตรงสุดปูนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงปูนที่ไทยตายนะคะเพื่อนๆ ลงพื้นตรงนี้นะคะ เป็นประตูทางเข้าออกหน้าห้องนอนใหญ่ของไทยนะคะ มันจะร้อนระอุ ร้อนระอุเหมือนจะทอดไข่ได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วพื้นมันก็จะพองๆขึ้นมานะคะ แล้วมาเชื่อมกับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็คือตรงตัวกำแพงนะคะเพื่อนๆ ริมหัวเตียงไปจนสุดนู่นเลยนะคะ สุดตรงริมหน้าต่างนะคะเพื่อนแล้วมาตรงมุมตรงนี้นะคะที่ร้อนระอุเช่นกัน แล้วมันจะร้อนคือร้อน ร้อนจุดใหญ่ๆ2จุดแล้วนอกนั้นมันจะเป็นอุ่นๆนะคะเพื่อน อุ่นแต่รับรู้ได้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะริมเตียงไปจนถึงหัวเตียงแล้วก็เลาะ ไปที่ หน้าประตูห้องนอนใหญ่ของไทยนะคะเพื่อน คือ เป็นตั้งแต่คืนเช้าวันศุกร์นะคะเพื่อนๆก็คือวันที่6นะคะ แล้วไทยก็แจ้งโครงการให้มาดูนะคะ โครงการก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะ แล้วก็บอกว่าอีก 2-3 วันช่างไฟจะมา แล้วไทยกลัวนะคะเพื่อนๆไทยนอนในห้องนอนนะคะเพื่อนแล้วก็แอร์ก็เปิดไทยก็เลยเรียก การไฟฟ้านะคะมาดูให้ แล้วการไฟฟ้ามาเช็คให้นะคะ การไฟฟ้าก็บอกว่าเป็นไฟรั่วกาวนะคะ ให้โครงการมาดู เพราะว่าเป็นแพลนบ้านของโครงการ ให้เขารับผิดชอบ เขาว่าอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นส่วนนี้มันอยู่ในตัวบ้านมันไม่ใช่ส่วน ของการไฟฟ้าที่จะมาดูแลนะคะ แต่เขาก็เช็คความปลอดภัยให้ไทยนะคะ เสร็จแล้วการไฟฟ้าก็บอกอย่างนี้นะคะ ไทยก็เลยบอกโครงการ โครงการก็เลยมาอีกทีค่ะเพื่อนๆ เมื่อวานเนี่ยค่ะยุ่งกันทั้งวัน เขาก็มาเจาะตรงโรงรถนะคะ ก็คือ4จุดนะคะ แล้วก็เห็นว่าตัวสายไฟกับตัวเหล็กมันพันกันนะคะ ใต้ฝ้านะคะเพื่อนๆ ใต้ของฝ้านะคะ เพื่อนๆคิดดูว่า ไอตัวฝ้า เพดานพื้นน่ะ มันหนานะคะตัวคานน่ะมันหนามากแล้วมันจะมีปูนนิดนึงแล้วมันก็จะมีลามิเนตอีกนิดนึงนะคะเพื่อนคิดดูว่ามันพองและมันร้อนได้ขนาดนั้นนะคือหมายความว่ามันเป็นนานนะคะเพื่อนแต่โชคดีที่ไทยมาจากเมืองนอกนะคะเพื่อนแล้วก็ได้เจอสาเหตุพอดี แถม ต้นเหตุมันก็อยู่หน้าประตูนะคะเพื่อนๆถ้ามันอยู่มุมอื่น คงจะรู้ยากแล้วก็คงจะไม่ได้เห็นแบบง่ายอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถือว่าเป็นความโชคดีมากนะคะ ไทยก็ วันนี้เมื่อคืนนะคะ ก็เป็นคืนที่3คืนที่4นะคะเพื่อนๆ ก็หลังจากที่เขาทำเมื่อวานเนาะแล้วพอเมื่อคืนน่ะแล้วก็ตื่นเช้ามาไทยก็เหยียบดูนะคะมันก็เริ่มเย็นแล้วเนาะเพราะว่าเราเปิดแอร์ทั้งคืนเนาะเพื่อนๆเนาะ พื้นมันก็เริ่มเย็นแล้วก็คลายตัวลงเยอะเลยค่ะก็สบายใจแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าทางโครงการก็ยังไม่ได้ปิดฝ้านะคะเพราะว่าอยากให้แน่ใจว่าเราแก้กันตรงจุดจริงๆนะคะเขาก็มาดูแลอย่างดีนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดีใจมากที่ไทยกลับมาพอดีแล้วเจอพอดีนะคะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ฟังนะคะ ก็จะได้รู้สาเหตุแล้วก็สังเกตไปด้วยกันเราเคยเห็นแต่ในข่าวเนาะที่ว่ามีไฟร้อนไฟลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็เจอกับตัวเองค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆบ้านนะคะเขาก็มาดูหลายคนเพราะว่าระทึกตั้งแต่การไฟฟ้ามานะคะการไฟฟ้ามาเป็นรถใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆ ก็มาอัปเดตตัวบ้านกั้นแสงให้เพื่อนๆดูด้วยนิดหน่อยนะคะเขาก็ทำโครงสร้างแล้วนะคะเพื่อนๆก็ ตัวโครงสร้างก็ขึ้นมาแล้วเนาะสวยงามสมศักดิ์ศรีค่ะเพื่อนๆคือมันมีหลายดีไซน์เนาะเพื่อนๆแล้วแต่คนชอบนะคะแต่ไทยก็อยากให้มันสวยให้มันแข็งแรงนะคะเพื่อนทำทั้งทีก็คือทำให้ดีนะคะเพื่อนๆ ก็มาอัปเดตนะคะเพื่อนๆจะได้รู้ปัญหาเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่บางห้องอาจจะไม่เคยเหยียบเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองไปเหยียบเหยียบเดินเดินเผื่อจะเจอปัญหาอะไรแบบนี้เหมือนไทยจะได้แก้ทันนะคะถือว่าเป็นความโชคดีที่เรารู้ทันแล้วก็อยู่ตรงหน้าประตูพอดีนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังด้วยกันนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ